สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆ โห อันนี้ใหญ่ อันนี้ขึ้นสูงเลยค่ะ อันนี้ขอสักยอดสองยอดนะ เนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้มันขึ้นแล้วนี่ แค่นี้แหละ พอแล้ว พอแล้ว อ่ะ เอาอีกสักยอดหนึ่ง เพราะมันขึ้น โอ้ย อดไม่ได้ มาดูผักกูดอีกสถานที่หนึ่งค่ะเพื่อนๆ <laughs> พอมันเป็นของทางอำเภอ มันต้องผ่านประตูไปค่ะ เพราะว่าเขาปิดรั้ว ทีนี้พอเข้าไปแล้วเขากำลังทำงานอยู่ กำลังเก็บกวาดขยะทำความสะอาด เขาบอกว่าเขาจะเริ่มเปิดประตูวันแรกก็คือวันอาทิตย์นี้ค่ะ <laughs> วันนี้ก็ น่ะ อาทิตย์นี้ แล้วเขาบอกว่าก็จะเริ่มเปิดเรื่อยๆไป แต่วันนี้ก็ยังไม่เปิด ยายเพ็ญเลยอ้างว่าจะมาถ่ายดอกไม้ แต่ความจริงเปล่าหรอกค่ะ มาเก็บผักกูดค่ะ ทีนี้มาดูผักกูด มาได้ไม่กี่ยอด เดี๋ยวให้ดูค่ะ เอามาอยู่ข้างใน <laughs> ไม่ ที่เห็นนะคะ อยู่ข้างใน ผักกูด ฝั่งนี้ค่ะ ผักกูด ทีนี้เก็บผักกูดใส่มือมาเปล่าๆไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ผักกูดอยู่ข้างใน <laughs> บอกว่าเก็บผักกูดไม่ได้ เขาเลยบอกว่าเขายังไม่เปิด แต่ก็ถ่ายได้ แต่ว่าเดี๋ยวที่เห็นรถเขาจอดอยู่ตรงนั้น คือรถเขา เขาบดขยะ เขาบดขยะ เขาปั่นเศษไม้ กิ่งไม้ให้มันเป็นขี้เลื่อย แล้วเขาก็เอาไปปูตามถนนหนทาง หรือว่าตามโคนต้นไม้ให้มันเป็นปุ๋ย ยายเพ็ญก็เดินออกมากับดอกไม้กำหนึ่งค่ะ ต้องเอาดอกไม้มาด้วย ไม่งั้นเขาจะว่า <laughs> เพราะว่าเขายังไม่เปิด <laughs> ต้องใช้ความสามารถของตัวเองค่ะ คนไทย